V-Cross สวยสุดๆในตลาด ขายถูกสุดในตลาดต้องคันนี้เลยนะครับ ใครหา V-Cross อยู่ผมบอกเลยคันนี้ตัว M ด้วยตัวท็อปสุด คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับสำหรับรถครอบครัว สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้ได้กระบะไฮโซมาอีกคันนะ ต้องบอกไฮโซจริงๆนะครับ AllNEW D-MAX นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ 3.0 V-Cross เลยนะ ตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะครับ ไม่ใช่เป็น D-Max ธรรมดา ก็คือรุ่นท็อปสุดแล้ว เป็นตัว 3.0 ตัว M ด้วย ก็คือท็อปสุดของ V-Cross แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาเต็มจริงๆนะ สีส้มโดดเด่นมากนะ อันนี้สีเอกลักษณ์ของ V-Cross เขาเลยนะครับ สีตัวโปรโมทเลยนะงั้นตัวนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ ออกห้าง1,159,000เลยนะ แพงมากล้านเกือบ1.2 ล้านนะคันนี้แต่ว่าวันนี้พอมาเป็นมือสองคุ้มครับ ผมบอกก่อนเลยว่าคุ้มมาก วันนี้เรามาดูก่อนรายละเอียด V-Cross ตัวนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยต่างจากเอาเป็นว่า D-Max ธรรมดายังไงเนี่ยเรามาดูกันได้ชัดๆเลยนะนอกเหนือจาก V-Cross นี่คือเอกลักษณ์เขาคือขับเคลื่อน4ล้อนะ อันนี้คือ4ล้อแน่นอนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยพวกเนี่ยดูนะฮะชุดแต่งนี่เขามีมาเต็มเลยนะ คือดูสวยงามมีกาบมาให้เรียบร้อยนะ สวยอันนี้ทำเป็นสีแบบ two-tone นะครับ สีเทาเนี่ยพอเวลาตัดกับสีส้มเนี่ยดูสวยมากนะครับ แล้วก็แน่นอนแหลกหลังคาโรงงานมีมาให้เลย อันนี้ V-Cross มีมาให้นะครับ บันไดข้างนี่เขาทำเป็นโทนสีเทานะ ดูสวยนะครับ เข้ากับกาบข้างอย่างนี้นะ ดูดีและนี่เอกลักษณ์เลย 4x4 มี diff lock ให้เรียบร้อย อันนี้เจ๋งอ้อลืมบอกล้อนี่เขาเป็นสีดำนะ คือถ้าเป็น V-Cross เนี่ยล้อเขาจะเป็นสีโทนเนี้ยสีดำ ถ้าเป็น D-Max ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นโทนสีเทาๆนะ อันนี้สีดำเลย แล้วก็ตัวนี้ครับโลโก้ตัว M นะ นี่คือตัวท็อปสุดนะครับ ตัว M ก็คือตัวท็อปสุดเลย ออปชั่นเต็มจริงๆนะฮะ แล้วก็กาดข้างเนี่ยตัวนี้เขาจะมีมาให้ อันนี้เป็นของ V-Cross นะ จะมีแบบกาดข้างข้างกระบะมาให้ มีอันนี้จากโรงงานเลยนะ เห็นไหมปั๊มโลโก้ Isuzu ไว้ชัดเจนเลยนะ อันนี้คือ V-Cross เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นนะ V-Cross เนี่ยมาแล้วแบบดูดุดูหล่อเลยจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ยังไม่รวมข้างใน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีนึงนะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูข้างในเรามาดูโครงสร้างรถคันนี้กันก่อน รถคันนี้นะครับสภาพดีนะครับสวยนะครับ แล้วก็เจ้าของเดียววิ่งอยู่ประมาณ 50,000 โลนะฮะ วิ่งน้อยนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เอาละนี่ ตัวนี้ดูนี่ให้ดูสภาพโครงสร้างสวยนะรถสวยกริบเลย นะครับน็อตไม่มีขยับแล้วก็ sealer นี่เดิมหมดนะครับ นี่อีซูเนี่ยดูง่ายรถ มีตำหนิไม่มีตำหนิเนี่ยดูง่ายมากนะครับเพราะมันเปิดให้เห็นเปลือยหมดเลยชัดเจนนะครับแล้วก็ด้านในนะฮะซอกนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับแล้วก็ซอกตัวนี้คานสวยกริบเลยนะ เนี่ยดูเนี่ยคานเขาเปิดให้ดูแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาดูอีซูเนี่ยดูง่ายเนี่ยดูด้านในนะฮะซุ้ม ด้านในสวยเนี่ยผนังสวยหมด จะบอกให้เลยว่ารถคันนี้สวยจริงนะเจ้าของใช้รักษามือเดียวเลยนะครับ เอาละเราเห็นแล้วนะ แม่สีเขาเด่นจริงๆเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วย นะครับตัวนี้นะครับ V-Cross แน่นอน เนี่ยตัวนี้อย่างที่ผมบอกเพราะว่ามีกาดเสร็จ กระบะเขาเนี่ยนะครับเขาจะเป็นกระบะแบบเนี่ย liner พิเศษเขาเลยนะคือจะไม่ไปครอบอยู่ด้านถึงด้านข้างมันดูแล้วไม่ค่อยสวยอันนี้ ครอบอยู่แค่นี้เองนะแต่ก็เป็น liner จากโรงงานมาทั้งระบบเลยนะครับ V-Cross แล้วก็ตัวเนี้ยตัวด้านหลังเนี่ย liner ก็จะครอบถึงแค่ขอบนี้ไม่ล้นมาถึงด้านนอกนะฮะก็ดูสปอร์ตดีนะครับเอาละดูโครงสร้างกันดูนะโครงสร้าง สวยไหมสวยนะตัวนี้รอยอาร์คนะครับจุดสปอร์ตต่างๆเดิมหมดนะครับรถสวย แล้วก็นี่ดู sealer ผมให้ดูเลย สวยกริบเลยนะครับ อันนี้โดยรวมเนี่ยถือว่ารถสวยมากนะครับสวยมากดีเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันหน่อยนะเอาให้ชัวร์เลยนะครับอย่างเงี้ยยิ่งอย่างเงี้ยเราดูได้ง่ายเลยเดี๋ยวดูด้านล่างด้วยเอาให้ชัวร์เลยว่าสวยยังไงนะครับนี่ให้ดูเลยนี่ สวยกริบเลยนะครับ ดำสนิทคือรถเอาบอกให้เลยนะทะเบียนกรุงเทพเพราะนั้นรถเนี่ย สดจริงนะครับใช้งานในเมืองอย่างเดียวจริงนะครับรถสวยกริบเลย อันนี้ให้ดูเป็นหลักฐานเลยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าโครงสร้างสวยนะ ใครหารถ V-Cross คันนี้คันเป็นล้านเนี่ยวันนี้ราคาถูกมากนะ มาดูกันว่าใครอยากได้รีบเข้ามาจองกันนะโครงสร้างสวย รถมือเดียวสภาพดีมาดูด้านในกันออปชั่นเป็นยังไง ข้างในนะครับ ก็พอเป็น V-Cross แล้วเนี่ยเบาะหนังโรงงานมาแบบนี้เลยตัว D-Max All New เนี่ยผมชอบเบาะเขานะเนี่ยเขามีโอบมาถึงไหล่เลยดูเงี้ยสวยนะครับแล้วการตัดเย็บวัสดุที่ใช้ดีขึ้นจากเดิมเยอะมากนะครับเบาะตัวนี้ถ้า V-Cross เบาะคนขับปรับไฟฟ้าจ้ะนี่ให้ดูเลยนะครับ เนี่ยปรับไฟฟ้า อันนี้ดีเลยนะก็ถือว่าจัดเต็มนะครับนี่ ปรับได้หลายทิศทางเลยนะครับน่าตัวนี้ปรับได้8ทิศทางเลยดูดีมากนะครับเอาละเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในหน่อย สภาพภายในเบาะเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะผมอยากให้ดูเลยเนี่ยดูสภาพเบาะ กริบเลยนะ เพราะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะเลขไมล์เนี่ยเมื่อกี้บอกไปคร่าวๆแล้ว น้อยนะครับเพราะรถคันนี้เป็นรถปี 2019 จด 2020 นะเอาถ้าตีกันจริงๆก็อยู่ประมาณสัก 4 ปีละ4 ปี 3 ปีกว่า 4 ปีเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 51,577 น้อยไหมน้อยมากนะคือถ้าเทียบรถประมาณสัก3ปีกว่า4ปีเนี่ย ปีหนึ่งวิ่งอยู่แค่หมื่นกว่าโลแค่นั้นเองวิ่งน้อยจริงๆนะครับ เนี่ยผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ยใครหาอยู่อ่ะผมบอกเลยสภาพได้เนี่ยเบาะเมื่อกี้เราดูแล้วหนังพวงมาลัยอันนี้หุ้มหนังอย่างดีเลยนะพวงมาลัยเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับแล้วก็สภาพของภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากนะคือเหมือนป้ายแดงเลยอ่ะนะเจ้าของรักษาดีจริงๆออปชั่นแน่นอนมาเต็มตัวนี้นะครับนี่ให้ดูก่อนเลยจอได้จอใหญ่เลยนะเนี่ยจอใหญ่อันนี้ Navigator โรงงานมาให้เรียบร้อยดูดิจอเบิ่มเลยนะฮะ และเป็นภาษาไทยด้วยใช้งานง่ายนะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆมีมาให้เยอะนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะมากเชื่อมต่อได้หมดนะครับเนี่ย สมาร์ทโฟน Miracast MirrorLink มีหมดให้เลย Apple CarPlay Android Auto ทำได้หมดเลยดังนั้นคุณลูกค้าใช้งานง่ายแน่นอน ตัวนี้เป็นตัว M นะ M เนี่ยก็จะมีแค่เกียร์ auto อย่างเดียวนะครับอันนี้เนี่ยผมให้ดูก่อนเลย กล้องมองหลังเบิ่มเลยใหญ่โตมีเส้นกะระยะให้นะครับ แล้วก็ ออปชันที่มีมาให้มากๆเลยก็คือนี่ตัวนี้พวกแอร์เนี่ยเป็นแอร์ auto แบบ Dual Zone เลยนะครับในแยกอิสระ2โซนเลย อันนี้ดีมากนะแยกอิสระ2โซนให้เรียบร้อยนะครับแล้วจุดที่บอกว่าเป็น V-Cross คือตรงนี้ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนี่มาให้เลยนะครับ 2 High 4 High แล้วก็ 4 Low มีให้หมดเลยนะครับอันเนี้ย เป็น Diff Lock ด้วยนะตัวนี้เนี่ยมี Diff Lock ให้ด้วยเรียบร้อยตัวนี้นะครับ งั้นตัวนี้เนี่ยจัดเต็มจริงๆเกียร์อย่างที่ผมบอกตัว D-Max V-Cross 3.0 ตัว M เป็นมีแค่เกียร์อัตโนมัติรุ่นเดียวเลยนะฮะไม่มีตัวเกียร์ manual เพราะฉะนั้นตัวนี้ auto 4 ประตู auto คนหาเยอะตัวนี้ใช่เลยและได้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับเบรกมือยังเป็นเบรกแบบ manual นะตัวนี้แหมน่าเสียดายอย่างเดียว all new ทั้งทีนะครับ แต่ว่าก็โอเคชดเชยมาด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่มันครบถ้วนมากขึ้นนะครับที่วางแก้วน้ำอะไรเนี่ยมีให้เยอะแยะตรงนี้สะดวกสบายนั่งสบายทัศนวิสัยดีอันนี้บอกให้ก่อนเลยเนี่ยนั่งผมนั่งดูเนี่ย มุมการมองเห็นเนี่ยต่างๆดีมากนะครับใช้งานง่ายด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังนะครับ เบาะหนังเช่นกันอันนี้เบาะหนังโรงงานนะสีน้ำตาลแบบนี้นะสวยๆเลยนะครับขึ้นมาอันนี้ดีนะเขามีเป็นแบบผ้ายางมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับก็รถก็เรียกว่าดูแลรักษาดีอ่ะพูดง่ายๆรถเจ้าของเดียวคันนี้นะครับนี่แอร์ด้านหลังเนี่ยตอนนี้ตัว V-Cross เขามีแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ช่องเสียบ USB มีมาให้เรียบร้อยก็สะดวกสบายนะคือถ้าดูแล้วเนี่ยสะดวกสบายมากนั่งก็สบาย legroom headroom สบายๆเลยเหมือนนั่ง PPV เลยนะครับ ที่เท้าแขนมีให้ไหมมีนี่มีมาให้เรียบร้อยที่วางแก้วน้ำมีมาให้ สะดวกสบายมากนะครับอันนี้ผมบอกให้เลยว่า เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะ AllNEW D-MAX ตัวนี้ ก็น่าใช้นะครับเป็นรถครอบครัวคันเดียวได้จบเลยเหมือนกันนะใช้ขนคนขนของได้หมดนะครับเอาละทั้งหมดทั้งปวงเห็นหมดแล้วนะสภาพสวยมาก มาดูเรื่องของประวัติรถกันหน่อย มาดูประวัติรถคันนี้กันนะครับรถคันนี้นะครับอย่างที่บอกรถคันนี้เป็นรถปี 2019 จด 2020 นะเป็นรถปลายปี 2019 แหละนะครับแล้วก็เรียกว่า เป็นเจ้าของเดียว นางสาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รถผู้หญิงใช้มือเดียวนะเช่าซื้อผ่านบริษัท ตีเพชรอีซูซุลิสซิ่งมือเดียวเลยประวัติชัดเจนหมดนะครับเข้าศูนย์ตลอดคันนี้เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะรถดีประวัติดีนะครับแล้วก็สภาพออปชั่นเต็มแบบนี้เลยใครหาอยู่การันตีเลยคันนี้ สวยแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันนะครับราคาก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับออกห้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ 1,159,000 บาทนะ วันนี้รถผ่านไปประมาณ3ปีกว่า4ปี ราคาเหลือแค่นี้ครับ 849,000 บาทเอาแล้ว ประหยัดไปละ 300,000 กว่า คุ้มมากๆตัวนี้เซฟไป 300,000 กว่าบาทแล้วนะใครหาอยู่เนี่ยบอกให้รีบมาเลยผมบอกให้เลยคันนี้คุ้มสุดๆแล้วนะครับ ได้ออปชั่นเต็ม 3.0M รถสวยสภาพดีวิ่งแค่ 50,000 โลคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับเอาละครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motor ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามาที่โชว์รูมเราในทุกๆวันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ